โอ้ สว. ขยันต้น คนดู๋ เอ้ย หมานตั๊วมื้อนี้แหม หัวงามๆ เด้อยายจม
งามตามันสมัย
ตาบ่แม่น ตาแม่ไหม โอ้ เจ้า ตาเจ้าอยู่พุ้นบ่ เจ้าของแม่อ้วน บู๊ สาวอุบลเบิ่งหัวนี่ <laughs> นะ ยายจันนะ ว่าเพิ่นคือเอาได้นี่หัวจั่งซี้
ค่อยเสียบ
มันคือเอาได้หัวจั่งซี้ โอ้ย บัดของหนูขาดคอรอเด้อนี่
มันดินทราย
หัวนี่แม่นอยู่ไสนี่
อยู่นำกันกับหัวนี่
โอ้ บู๊ เอานึกขึ้นนึงหั่นบ่
เออ ก็อยู่นำกันกับซุมนี่แหมนี่
บ่ละ เอาอยู่วางไหน
นี่ ซุมขาวๆ นี่
เอาอยู่
เอาอยู่หั่นหม่องนั่นแหม หม่องกูกลก็มึงข้างน่ะ
โอ้ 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 นึกว่ามันเอาอยู่แถวนี้ บู๊ หัวนี่แหมพี่น้อง สวนมีผู้ขาดละบ่ได้มันนำหมู่ ยายนางกัดบ่แม่นเต็มตาอยู่บ่ยาย <laughs> มึงผู้หนึ่งหาเคียมัน <laughs> แขนนู้นละบอนบึบๆ อยู่เยอะนี่ ปวดแขนไอ้เล่นหินเมื่อวานนี่ มื้อนี้มาเล่นนี่ โอ้ย สุมกันเลยนี่ สามคนพี่น้องเอ้ย ยายปิกบ่ได้มันดอกมื้อนี้ โอ้ย ยายสมก็บ่ธรรมดาตัวนี้ อ๋อ บ่ได้หัวมันนางนอน นี่พี่น้อง หัวมันนางนอนเป็นซี้ นี่ หัวมันนางนอนนี่ แต่ว่าแซ่บอยู่เด้ พุยๆ แซ่บอยู่ นี่ โอ้ ได้หัวใหญ่อยู่ตัวนี้ <laughs> ได้หมู่ยายสมคนมันนางนอนเงิน ได้หลายเติบมันนางนอน มื้อนี้มันบ่ค่อยเป็นหัว ก็เลยบ่ได้นำหมู่พี่น้อง ถ่ายเบิ่งแต่ตอนสิกลับบ้านนี่ล่ะ ตอนบ่ได้มัน นี่ ก็หลุมปุยปุย โอ้ นี่ก็มันนางนอน ไป โอ้ ก็ปวดแขน นี่เด้ แล้วนั่น ไปไปไป ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เมีย เมีย กลับบ้าน กลับบ้าน หาคนจังซี่แหล้วพี่น้อง อันนี้ก็เต็มตา แม่นหยังละบาด แม่นหยังละนี่ วัยรุ่นคำหมาก โอ้ย เพิ่นแหม หัวงามๆ แม่นอยู่ คนเพิ่นผู้เพิ่นหมานเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าบ่หมานดอก อันนี้ของไผนี่ ปาด เต็มตาผู้เดียวบ่จ่อยอะ บู๊ อันละตาไผได้ยายนางน่ะ บ่ได้หลายตัวนี้ยายนางก็ได้ มันว่ามันตาจ่อยทีแรก ตายายนางกะหมาน โอ้ย จะพูนมันหมานเด้อ นี่ผู้ข้าแบบบ่ได้นำหมู่ อันนี้ผู้เพิ่นอยู่แต่หม่องเดียว เพิ่นกลนแต่หม่องเดียวนี่ เพิ่นบ่ไปไส เพิ่นละหมาด กลับบ้านพี่น้อง กลับบ้าน กลับบ้าน ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า ไป มาเบิ่งมันเจ้าของพี่น้อง เบิ่งนั่นล่ะ ได้ส่ำนี่ บ่หมานพี่น้อง บ่หมาน มื้อนี้พอจะเจอแต่มันนั่งนอนก็เลยบ่อยากกลน ไป นี่บ่หนักเด้อกะตาบ่หนัก กะตาเบาๆ พี่น้อง ไป กลับบ้านเรารักเราอยู่ ทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า
กลนฮอดใส่คนกลนมัน
สวยังกลนเสยอยู่พุ้นน่ะ เพราะว่ากลับบ้านมึงนั่นล่ะ
นี่
โอ้ย
เจ้าแค่อยู่นี่ เราเห็นบ่กลน
โอ้ แล้วบ่ใจ แล้วบ่ใจ <laughs> อีข้านน้ำไหนบ่ยาย ย่านมันเป็นนางนอนมันบ่นี่ เปื่อเสียแฮงเฮาเนาะ ว่าสิเมือบ่ซั่นมึงนะ พระเจ้ายังนั่งเสยอยู่
รถบ่อยู่ไกลอีดอก โอ้ย นี่ก็แม่นเนาะ
ไหนมันใหญ่ติ
ก็จังมีคนให้ทำได้ กูอยากเบิ่ง
ว้าว สร้างเขา สร้างเขาขึ้นมายาย สองอันล่ะ บักพร้าว <laughs> เอาเอื้อแล้ว เอื้อแล้ว เอื้อ เอื้อแล้ว เอื้อแล้วยัง <laughs> อี แม่จันแหม่ เขาคนเอาไปสองหัวไงเลย กำลังสิมาบาด
นี่นะมาคนอยู่นี่
เด้อ เจ้าคนบ่ถึงมัน
กูเห็นเหี้ยมันใหญ่กูย่างหนี
นี่เขาอยู่ เขาว่าประจันเขาหนูนี่อย่าไป
เด้อ
รีดรีดรีด
ขี้เดียด ขี้เดียด เขี้ยมันใหญ่บ่เตี้ย
เบิ่งมันสิได้
ปูมันไม่ได้ออกมาก็บ่มันน้อยนี่ เขาเอาเบิดละยาย เตี้ย
โอ้ย อย่าสับเหงามันออกเอา
บ่สับจังได๋กูบ่เห็น
โอ้ย
มันสิเบิดก้นบ่
มันต่ำแล้ว
ได้บ่เนาะ
กูบังละ
บ่น่ะ
เอาซะ แต่หัวนี่เขาก็บ่เอาอยู่ เห็นบ่ เขานอนไว้
ของกู ของกูบังละเด้
กลัวคนสิบ่ถึงมัน
มันแข็งแข็งอยู่ตอน
วิธีขุดมัน วิธีบ้านๆ พี่น้อง ผู้ข้าบ่ได้ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ มันบ่ได้มัน <laughs> เบิ่งแต่ผู้อื่น
แต่มันเขาบ่งวยหัวนี่ขึ้นมานี่คือสิบ่สุกข่อยออก
เออ อันนี้สุกเขาออก <laughs> เงา เห็นแต่เงาบ่ยาย ได้บ่ล่ะยาย มันเข้าตอบ่ บัดยามเจ้าของสิไปเอาเข้าตอ
เจ้าที่แปด
<laughs>
เจ้าของละนั่ง
แต่อยากหัวจ้าเนี่ย เออ
อย่าไปญาติเพิ่นติ เอาเลย อึบ อึบ
อึบ อึบ อึบ อึบ
อึบ มันเดี๋ยวมันจะกึก
<laughs> มีแต่ตอไม้ มีแต่เหง้าไม้ใหญ่ เหง้าไม้ใหญ่คักๆ เนาะนั่นเนาะ โอ้ แม่นหนูเหลียวบ่เห็นนี่น่ะ มันมืด
เดี๋ยว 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 น้ำนี่ต้องเป็นผล ไปแม่นท้อง
กินข้าวอิ่มใหม่ๆ บ่ยาย แล้วเราก็ยังก้นเสืออยู่นี่ ไป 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 ไป
จะถาผู้ทางใน
เออ อย่าเด้อติ อย่าหล่อแหล่เด้อติ ไป เออ แล้วพี่ก็ก้นอีก